ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์นะครับ การที่ดาวอาทิตย์ของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนพฤษภแบบนี้ เรียกว่าอาทิตย์ในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขหรือเรียกว่าตำแหน่งที่แข็งแรงหลังจากมหาอุดนั่นเองครับ และนอกจากนั้นนะครับการที่นะครับอาทิตย์อยู่ในเรือนของพฤษภของชาวราศีสิงห์แบบนี้ ยังได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นะครับ แล้วก็ยังติดอุดมเกณฑ์อีกด้วย เรียกได้ว่ามีตำแหน่งที่ให้คุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียว ส่งผลทำให้ชาวราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้นะครับจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับทำอะไรก็มักจะได้รับการราบรื่น หรือเรียกว่าชีวิตจะได้รับผลที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับหรือเรียกว่าดวงเริ่มดีแล้วนั่นเองครับส่งผลทำให้ครับชาวราศีสิงห์ในช่วงจังหวะในเดือนมิถุนายน จะเริ่มมีทิศทางด้านบวก ทิศทางด้านดีจนเห็นได้ชัดเจนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์ของคุณจะยก แล้วก็ย้ายออกไปในวันที่ 15 มิถุนายนเวลา 16:38 น.เข้าไปสู่ในเรือนของมิถุนก็ตามนะครับถึงจะหลุดออกมาจากตำแหน่งที่ดีๆอย่างอุจจาภิมุขหรือองค์เกณฑ์และก็อุดมเกณฑ์แล้วนะครับแต่ว่าอาทิตย์ในตำแหน่งนี้ก็ยังติดตำแหน่งที่ดีๆคือตำแหน่งราชาโชคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นยังให้โชคดีเกี่ยวกับชาวราศีสิงห์อยู่ครับและนอกจากนั้นครับอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนมิถุนแบบนี้ ก็ยังเป็นภพเรือนที่ดีอีกด้วยครับเพราะว่าเป็นภพลาภะหรือภพแห่งการช่วยเหลือภพแห่งโชคลาภภพแห่งเรื่องราวที่จะได้รับอะไรมาแบบง่ายๆนั่นเองครับส่งผลทำให้ชาวราศีสิงห์ในช่วงจังหวะนะครับตั้งแต่วันที่ 16 ก็ยังคงดีอยู่นะครับ ฉะนั้นนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวครับ เพราะเรียกได้ว่านะครับดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณนะครับอยู่ในภพเรือนที่ดีๆทั้งนั้น ทั้งอยู่ในเรือนพฤษภและก็อยู่ในเรือนของมิถุนได้ตำแหน่งดีๆ และก็ส่งผลด้านบวกให้กับชาวราศีสิงห์ประสบความสำเร็จอย่างไม่ยากเย็นเกิดขึ้นนั่นเองครับสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของการงานของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่านะครับการงานของชาวราศีสิงห์ก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนในทิศทางด้านบวกอยู่เช่นเดียวกันนะครับ เพราะเนื่องจากว่านะครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ยังโคจรอยู่ในภพสุภะซึ่งภพเรือนนี้ถือว่าเป็นภพเรือนของความสำเร็จนะครับภพเรือนแห่งการที่เรียกว่าเป็นการเติบโตหรือนะครับต่อยอดให้กับธุรกิจของคุณนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับเมื่อดาวการงานของคุณอยู่ในเรือนสุภาพแบบนี้ ก็คือในเรื่องราวของการงานที่มีความคืบหน้า หรือทำอะไรก็มักจะได้ลาภผล หรือทำอะไรก็มักจะได้รับความราบรื่น ไปสู่ความสำเร็จก่อตัวขึ้นได้เช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากนะครับดาวศุกร์ที่อยู่ณเรือนของเมษแบบนี้ เป็นดาวศุกร์ที่ได้ตำแหน่งเป็นปลาหรือเรียกว่าการงานติดตำแหน่งเป็นปลาหรือตำแหน่งที่เรียกว่าไม่ค่อยมั่นคงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็เป็นลักษณะของการที่เรียกว่าในดวงชะตาด้านการงานนะครับแม้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นก็ตาม แต่ความสำเร็จนั้นอาจจะยังอยู่ในลักษณะที่ไม่ค่อยมั่นคง ไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ เรียกได้ว่าวันหนึ่งดี วันหนึ่งอาจจะรู้สึกอุปสรรคเข้ามาเยอะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ส่งผลทำให้นะครับในช่วงจังหวะตั้งแต่ที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนเมษอาจจะมีจุดสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้บ้างนะครับแม้นะครับจะอยู่ในเรือนที่ดีแต่เนื่องจากความเป็นปลาหรือตำแหน่งที่ยังไม่มั่นคงตรงนี้ก็คือเรียกว่าการดีๆหรือเรื่องดีๆนะครับก็ยังจะไม่ค่อยมั่นคงเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นั่นเองครับแต่ดาวศุกร์ของคุณจะมีความมั่นคงอย่างเต็มที่แล้วก็นะครับจะมีเรื่องราวดีๆในเรื่องการงานของคุณอย่างเต็มพิกัดเลยก็คือต้องรอหลังจากวันที่19มิถุนายนนะครับในเวลา 23:35 น.รอให้ดาวศุกร์ของคุณยกออกจากเรือนเมษเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีครับอยู่ในภพเรือนของพฤษภเรียกว่าดาวศุกร์ณตำแหน่งนี้หรือดาวการงานของคุณณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีหรือเรียกว่าตำแหน่งที่มั่นคงตำแหน่งที่เข้มแข็งนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับชาวราศีสิงห์นะครับตั้งแต่วันที่19มิถุนายนเป็นต้นไปถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวเกี่ยวกับการงานในทุกๆอย่างเลยทีเดียวครับยิ่งนะครับดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณเองก็ได้ตำแหน่งที่ดีอยู่แล้วด้วยและดาวศุกร์ณตรงนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่ว่าดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนนี้เป็นเกษตรเท่านั้นแต่ว่าดาวศุกร์ณตำแหน่งนี้ยังติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์อีกด้วยครับคือเรื่องราวของโชคดีๆหรือเรื่องราวของความราบรื่นเกิดขึ้นนั่นเองครับทำให้นะครับในเรื่องราวของการงานของคุณนะครับก็จะมีจุดของการขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีถึงแม้นะครับในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่19จะมีจุดสะดุดติดขัดได้บ้างแต่ภาพรวมก็ถือว่าดีมากกว่าเสียแน่นอนแต่นะครับยิ่งหลังวันที่19มิถุนายนเป็นต้นไปถือว่าราบรื่นและก็ลงตัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับสำหรับการงานของชาวราศีสิงห์สำหรับในเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีสิงห์คือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณหรือดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนเมษแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าอยู่ในภพสุภะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับแต่เนื่องจากอิทธิพลของดาวพุธเองครับประกบคู่กันกับดาวพระราหูนะครับเรียกได้ว่าดาวสองดวงนี้ถือว่าเป็นดาวของการขัดแย้งกันนะครับดาวแห่งคดีความดาวแห่งศัตรูเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการเงินของคุณก็อาจจะโดนเบียดเบียนเกิดขึ้นได้บ้างถึงแม้ว่าภพสุภะจะเป็นภพที่ดีเรียกว่าคุณอาจจะมีเงินก้อนเข้ามาหรือมีเงินที่ครับเข้ามาในระบบของคุณเป็นอย่างดีไม่ติดขัดก็จริงนะครับแต่ว่ารายจ่ายของคุณนะครับก็จะมีจุดของการที่ออกไปเช่นเดียวกันเพราะเนื่องจากว่านะครับดาวพุธกับดาวพฤหัสเมื่ออยู่ร่วมกันมักจะเจอความขัดแย้งมักจะมีอุปสรรคหรือถ้าเกิดเป็นดาวการเงินถ้าอยู่กับราหูแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับข้อพิพาททางการเงินหรือเกี่ยวกับในเรื่องของรายจ่ายที่คุณไม่คาดเกณฑ์หรือว่ารายจ่ายที่คุณไม่ได้วางแผนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าการเงินของคุณอาจจะสะดุดเกิดขึ้นได้หรือว่าติดขัดได้นะครับในช่วงตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่7มิถุนายนนะครับเพราะช่วงจังหวะนั้นดาวการเงินของคุณอยู่ในเรือนเมษนั่นเองครับแต่พอหลังจากวันที่7มิถุนายนเวลา 01:00 น.
50 นาทีเมื่อดาวพุธของคุณยกออกจากเรือนเมษหลุดจากคู่ศัตรูอย่างราหูเข้าไปอยู่ในเรือนของพฤษภนะครับเรียกได้ว่านะครับดาวพุธของคุณก็จะได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับหรือเรียกว่าหลุดออกมาจากการที่เจอดาวเบียนแล้วนั่นเองทำให้นะครับดาวการเงินของคุณเริ่มดีขึ้นสถานการณ์การเงินของคุณเริ่มคลี่คลายขึ้นสถานการณ์การเงินที่อึดอัดหรือมีรายจ่ายเยอะก็จะเริ่มเบาบางลงไปนะครับทำให้การเงินของคุณก็จะเริ่มนะครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีใครคาดหวังเกี่ยวกับการเงินนะครับก็จะเริ่มมีเข้ามาให้เห็นเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้นะครับแต่ก็ยังไม่ดีเท่ากับจังหวะที่ดาวพุธจะมีการยกเข้าไปอยู่ในเรือนของมิถุนก็คือนะครับในวันที่ 26 มิถุนายนเวลา 8:17 น.พุธจะยกออกจากพฤษภเข้าไปสู่ในเรือนของมิถุนนะครับซึ่งจังหวะนี้นะครับพุธจะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเรียกได้ว่าการเงินเป็นเกษตรคือการเงินที่มีความมั่นคงนะครับหรือการเงินที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างดีส่งผลทำให้นะครับชาวราศีสิงห์นะครับประสบความสำเร็จด้านการเงินขึ้นนะครับอย่างสูงเลยทีเดียวเฝ้ารอนิดนะครับหลังจากวันที่ 26 มิถุนายนเป็นต้นไปเวลา 8:17 น.นะครับเป็นต้นไปครับการเงินของชาวราศีสิงห์จะมีลักษณะของการที่ใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตนะครับก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีใครคาดหวังจากเงินฟลุกๆก็สำเร็จเป็นอย่างดีเพราะว่าภพเรือนนี้ยังเป็นภพเรือนของลาภะหรือภพเรือนของโชคอีกด้วยครับฉะนั้นการที่ดาวการเงินอยู่ในภพเรือนลาภะหรือภพเรือนของโชคลาภคุณลุ้นได้นะครับเกี่ยวกับโชคฟลุกๆหรือนะครับเงินฟลุกๆที่มาจากการเสี่ยงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่งผลทำให้ชาวราศีสิงห์นะครับที่ต้องการเรื่องความเสี่ยงเกี่ยวกับดาวการเงินที่มาแบบฟลุกๆหรือว่าโชคลาภแบบลาภลอยก็ลุ้นได้หลังจากวันที่ 26 มิถุนายนเป็นต้นไปนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวพระราหูการที่ดาวพระราหูของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนเมษเรียกว่านะครับตำแหน่งของเมษของราหูที่มาสถิตแบบนี้ราหูได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคครับยังมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะใครนะครับที่เป็นเพศชายก็มักจะได้รับผู้หญิง support หรือสนับสนุนคุณได้อย่างดีเลยทีเดียวในเรื่องราวของความรักนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับจังหวะของราหูที่อยู่ในเรือนเมษแบบนี้ก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีอีกด้วยครับส่งผลทำให้นะครับในช่วงของจังหวะที่นะครับดาวคู่ครองของคุณอยู่ในเรือนตรงภพสุภาแบบนี้หรือนะครับในเรือนเมษเป็นภพสุภาแบบนี้ก็จะมีเรื่องราวของการที่เจริญเติบโตมีความสำเร็จมีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณที่จะต่อยอดนะครับหรือพัฒนาความสัมพันธ์ให้สูงขึ้นหรือเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับส่งผลทำให้ความรักของชาวราศีสิงห์มีเรื่องราวที่ดีๆก่อตัวขึ้นมานะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 7 มิถุนายนจังหวะนั้นดาวพุธยังคงอยู่ในเรือนร่วมกันกับดาวพระราหูเรียกว่าพุธกับราหูจะเป็นดาวแห่งการปะทะกันฉะนั้นเมื่อมาอยู่ร่วมกันก็ต้องระมัดระวังความไม่เข้าใจเกี่ยวกับความรักการความรักของคุณอาจจะมีปากเสียงกันหรือนะครับอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ขัดแย้งกันได้มุมมองความรู้สึกหรือความคิดที่ไม่ตรงกันเกิดขึ้นได้นั่นเองครับแต่พอหลังจากวันที่ 7 มิถุนายนเป็นต้นไป เมื่อดาวพุธยกออกไปนะครับก็ทำให้ความรักของคุณดีขึ้นสถานการณ์ที่แย่ก่อนหน้านั้นความไม่เข้าอกไม่เข้าใจก็จะกลับมาดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับประสานรักกันมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับส่งผลทำให้ครับความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีและก็ลงตัวอยู่นะครับส่วนใครที่ยังโสดอยู่ครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ก็ถือว่านะครับคุณก็ลุ้นได้อยู่นะครับสำหรับความรักที่ดีๆโดยเฉพาะหลังจากวันที่7มิถุนายนเป็นต้นไปความรักที่ดีๆอาจจะก่อตัวขึ้นมาให้คุณได้เจอกับคนที่ดีๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับแล้วก็จะมีจุดของการความรักที่ลงตัวและก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างรวดเร็วได้นะครับโดยเฉพาะหลังจาก7มิถุนายนเป็นต้นไปถือว่าคนโสดเองก็ได้อานิสงส์ที่ดีๆที่บวกๆอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วหลังจาก7มิถุนายนเป็นต้นไปเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรักจะลงตัวกันเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวล่ะครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนะครับต้องบอกว่าสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์จะมีแต่เรื่องราวดีๆปรากฏให้ชาวราศีสิงห์ได้พบเจอกันเลยทีเดียวล่ะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานนะครับที่ดีซะเหลือเกินนะครับการเงินนะครับก็ดีลงตัวมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะปลายเดือนก็ลุ้นได้เกี่ยวกับโชคลาภอีกด้วยครับหรือแม้แต่ในเรื่องความรักก็ยังมีจุดลงตัวอีกด้วยจึงเรียกได้ว่านะครับทั้ง3เรื่องหลักของชาวราศีสิงห์ถือว่าลงตัวซะทุกเรื่องเลยทีเดียวครับทำให้นะครับในเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆและเป็นเดือนที่ลงตัวมากๆของชาวราศีสิงห์นั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับ นี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ